สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ตาหลุยสารสะพ้ายใต้จ้า
แล้วก็น้องมะลิพาเพลินนะคะ
วันนี้ตื่นเช้ามา ไม่เช้าแล้วนะคะเจ็ดโมงแล้ว
ใช่ แต่ว่ายังมีหมอกอยู่เลยค่ะทุกคน
หมอก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมา
สุดลูกหูลูกตามองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้มีหมอก
ก ใช่
สุดยอดเลยบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนานแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆดู
เอ๊ะบรรยากาศดี ตอนนี้ผู้ติดตามเราร้อยสี่สิบเอ็ดคนแล้
<laughs>
ว
หนึ่งแสนคนแล้วใช่ไหม
<laughs> ดูตรงนู้นมีหมอกเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูหมอกยามเช้านะคะ
โอเคนะคะไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ ตามน้องนี้มาเลยนะคะ
บรรยากาศดีมากเลย เช้าเช้า นี่จะแปดเกือบแปดโมงแล้วเนาะใกล้แล้วนะลุงเนาะ
นี่ค่ะบรรยากาศดีมาก
ดูสิคะพี่น้อง ดูบรรยากาศ ดีมากเลย ดูหมอก หมอกยามเช้า
สวยมากๆเลย
อันนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งได้ได้นะคะ
ถ้าหกโมงครึ่งหมอกคงจะหนาแน่นมากๆเลยค่ะ
ใช่ดูเนาะ
อันนี้ว่า
หนูมองอะไรไม่เห็นเลย เห็นไหมคะ
แดดจะมาแล้ว
สุดลูกหูลูกตาเลยหมอกดู ไปอยู่ที่สวนยาง ภูเขาหายแล้วลูก มาลิ ปกติภูเขาอยู่ตรงไหนคะ ชี้พี่ๆดูหน่อยเร็ว
ปกติภูเขาอยู่ตรงนู้น
ตรงไหนคะ
แล้วมันหายไปแล้ว
หายเพราะว่าหมอกหนานะคะ
หายหมอกบ้างค่ะ
หมอกบังหมดเลย น้องเรียกน้องเหมียวเหมียวมาสิลูก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ดังๆ น้องไม่ได้ยิน มาแล้วหนึ่งตัว
ตอนนี้น้องตู้
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีค่ะ ดูสิคะ
มาแล้วหนึ่งตัว เล่นกันอยู่
มาแล้วอังกอร์ เงียบมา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  น้องมาเร็วค่ะเร็ว หน่อยนู้อยู่หนึ่งตัว ไม่
ตัวนี้
ไม่
รอดูน้องขึ้นนะ นี่น้องขึ้นได้แค่นี้นะคะ
นี่เอามาแล้วครับ โอ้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  เก่งเก่งเก่ง
เอ๊ะขึ้นได้แค่นี้นะคะ
ถนนดักซุ่มครับ ถนนดักซุ่มนี่ โจมตีลูกนะคะ โจมตีโจมตี
ตกใจหน่อยตกใจ
ซุ่มแล้วไปแล้วเดินมาแล้ว อังกอร์ระวังนะลูกอังกอร์ แม่ตัวจี๊ดของเจ้ากันอ้าว นี่มันแมวหรือมันลิงเนี่ยโอ้ no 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 ขึ้นนู่นละ นี่หลังบ้าน พามาดู ยังไม่ตื่นกันเลยค่ะ ยังนอนอยู่เลย ยังนอนอยู่เลยดูเนาะ ยังนอนอยู่เลยยังไม่ตื่นกันเลย พี่มีตังค์พี่นำโชคยังไม่ตื่นเลย ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศสุดๆฮะ โอ้ย หนัก หนัก อึ๊บอาย อาบน้ำก่อนนะลูกนะ อาบน้ำแช่น้ำก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นสนามหญ้านะลูกนะ เอ้ย นะ อุ้ย อ่า แดดมาก่อนอาบน้ำให้สดชื่นก่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นสนามหญ้ากับเด็กๆกับเด็กขาแมวสี่ขาไหนแม่ดูสิ เบียดกันเหรอลูก ไปทางนี้ แช่น้ำก่อนนะลูกนะ
น้ำโชคคะน้ำโชค ลูกหัวนะลูก
น้ำโชคหรือมีตัง
น้ำโชคอันนี้มีตังมีตังตัวใหญ่กว่า
นะ
ตัวไล่ แบบ ไล่ๆกันเลยอ่ะแต่ว่าดูแต่ตรงก็มีตัง
น้องไม่ชอบน้ำน้องปีนหนี
มันต้องแช่ไว้
ใช่แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว ดูนะพี่น้อง ไม่ชอบน้ำเลยสองตัวนี้
ส่วนน้องโชคก็ มีตังครับ มีตังครับไม่ใช่มีตังครับมีตังครับ มีตังไม่ต้องปีนนะเดี๋ยว แม่ตาลก็เอาขึ้นแล้ว
ใช่ เดี๋ยวก็ไปเล่นกับเต่า
เดินเหมือนน้ำโชคนุ่นเดินเหมือนน้ำโชค
เดี๋ยวก็ไปเล่นกับน้องแมว
เดินเหมือนน้ำโชคนะมีตังหนึ่งน้ำโชคชิวน้ำโชคไม่ปีนเลยมีตังก็ไม่ต้องปีนนะ
อ่า อ่า
ถ้าได้ยินถ้ามีตังได้ยิน
ได้ยิน ทำไมจะไม่ได้ยิน
ให้น้องฟังภาษาคนออก
ภาษาคนเลย
ถ้า มีตังได้ยินให้ทำตาม ให้ไปเดินน้ำโชคให้ไปเดินกับน้ำโชคไม่ต้องมาปีน
สายแล้วหมอกไม่มีแล้ว อาบน้ำได้
ไปเร็วมีตังถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปแล้วก็อยู่ข้างน้ำโชคหนึ่ง นะน้องฟังภาษาเราไม่ออกอ่ะ น้องฟังได้แต่ภาษาเต่า
มาแล้วครับ อันนี้เจ้าบ้าน อังกอร์ มั่วเด็ก ไม่มีหมอกแล้วนะคะ สายแล้ว
โอ้หาวทีน้ำตาไหลแล้ว
อืม <laughs> วางเลยให้เดินไปเองหนัก น่ากี่ตาย <laughs> กางแขน เต่าแดดเดียว เต่าแดดเดียวแล้ว ดูขา ไปโน่นไปลูกไปเร็วสนามหญ้าโน่นไป
ดูและสร้างวิดีโอสั้นในแอป YouTube ค้นได้เลยใน YouTube ฉบับย่อ YouTube Shorts
เดี๋ยวอนาคตข้างหน้า แม่ตาลจะทำรั้วเป็นรั้วคาวบอยให้เขานะคะ ให้เขาได้เดินเก็บตังก่อน ทำรั้วคาวบอยให้น้องเต่า เป็นรั้วเป็นรั้วที่วางต่ำ เพื่อไม่ให้เขาขุดหนี เขาจะได้เดินตอนเช้าๆออกกำลังกายเพราะว่าตัวตัวเริ่มใหญ่มากแล้ว เพราะเต่าพวกนี้มันชอบเดินเดินไปเรื่อยเดินไปไม่มีจุดหมายเดินไปเดินไป ไปแต่ลูกเร็ว
มีตังไว้กินหญ้า
มาแล้วตัวจี๊ดของบ้าน อันนี้คือเสือนะคะ อันนี้คือเสือไม่ใช่แมวนะ ดูดีๆนะ เสือ
เสือปกคอชมพู
เสือ เสือปอกคอชมพู ไม่เหมือนตอนเด็กๆนะ มันไม่กล้าเหมือนตอนเด็กๆนะ ตอนที่มันเด็กๆอ่ะมันขี่ดี
ไม้ไปแล้ว อังกอร์ไม้ไปแล้วอ่ะ
หมอกไม่มีแล้วนะคะ สายแล้ว เหลือแต่เต่า เหลือแต่แมว เหลือแต่คนเลี้ยงเต่า เลี้ยงแมว ความพยายามของพ่อบ้าน เร็ว เร็ว เดี๋ยวซื้อปลาทูให้กินตัวใหญ่ๆเลย เร็ว ลูกเร็ว
เดี๋ยวซื้อปลาทูให้กินตู้ ตู้ยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งๆนะ
อ่า นิ่งๆนะ
เดี๋ยวพี่ซื้อ ให้แม่ซื้อปลาทูให้กิน
เอาไหนบอกพี่ซื้อไง
พูดผิด
นั่งลงนั่งนี่
ตู้
เมื่อกี้ได้นานยังอ่ะ
ค่อยไปแคปเอา
ความพยายามของพ่อบ้านใจกล้า
อยู่ใจอยู่ใจจูบดิอ้อม หางได้กันนะแม่นี่หางนี่ เงี้ยมามา
น้องก็มาแล้ว ปล่อยเถอะ
ผู้โดยสารท่านต่อไปเตรียมตัว ตัวคนกว่า
อังกอร์ไปเร็วลูก อังกอร์ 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 เร็วเร็ว เอาอังกอร์ เอาอังกอร์ ไอ้มันไม่ขี้
อังกอร์ไปข้อนู้นน่ะ อังกอร์ไปข้อไก่แล้ว
อังกอร์มานี่ลูกเร็ว
อังกอร์ไปนู่นแล้ว วันนี้น้องมาลีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่างสะพายตายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตายแล้ว แดดร้อนแล้ว
ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะเด้อ
ลาก่อนค่ะ